สวัสดีครับ วันนี้ออกไม้ครับ เทสปืนให้ลูกค้า โหตัวใหญ่มาก สายน่าจะมี5-6 โล อยู่ป่ะไม่แน่ใจครับ แต่ตัวใหญ่มาก 4 นิ้ว 5 นิ้วนะ ใหญ่มาก ใหญ่กับถ่ายผมอีก ยาวกว่าด้วยครับ นี่มันเทสปืนให้ลูกค้าครับหมาน แม่นครับ ใครชื่นชอบผลงานปืนทักแชทได้เลยครับ Facebook ช่างเล็กปืนยิงปลา นี่ปืน ตัวนี้สวยมากครับ ออกดำๆม่วงๆโอเคครับ ตัวใหญ่ สวัสดีครับปลาอะไรไม่รู้ แต่เกล็ดตัวนี้ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ นี่หัวพอก โอเคครับหมานตัวใหญ่มาก ครับสวัสดีครับ